วันนี้เวลา 17:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบดาภิเษกวันที่ 28 ธันวาคม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระผู้ทรงกอบกู้เอกราชหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองและทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2310 โดยทรงพระนามว่าสมเด็จพระศรีสรรเพชญหรือสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 พร้อมกับทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีซึ่งประชาชนนิยมเรียกขานว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงมีการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่โดยมีหน่วยงานต่างๆร่วมกันวางพุ่มดอกไม้และประชาชนร่วมกันวางพวงมาลัยเนื่องในวันคล้ายวันทรงปราบดาภิเษกวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันนี้เวลา 18:35 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสุมันตาเคจยาสุเรียเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่